สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมินวรัตน์ แล้วก็ทีมงานครับ ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกนะ ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้นะครับ เราก็พบกันยามดึกอย่างนี้นะหลังเที่ยงคืนนิดๆครับ วันนี้นะครับรายการเปิดเลนส์ส่องโลกของผมและก็ทีมงานนั่นนะครับ จะขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของประเทศหนึ่งซึ่งอยู่ในทวีปแอฟริกา แล้วก็เป็นประเทศที่เราไม่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นนามกันเท่าไหร่แล้วครับนั่นคือประเทศสหสาธารณรัฐแทนซาเนีย สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมและก็ทีมงานนั้นได้รับใช้ ถึงโอกาสด้านการค้าการลงทุนในประเทศนี้กันมาแล้ว แล้วก็สำหรับราตรีนี้นะครับผมและก็ทีมงานนั้นจะรับใช้ท่านผู้ชม ถึงประเทศนี้ในแง่มุมอื่นๆกันครับ ถ้าพูดถึงประเทศเนี่ยผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าจะให้ท่านเข้าใจก่อนนะครับการที่จะไปประเทศใดไปลงทุนที่ไหนหรือไปค้าขายกับประเทศใดนะจะต้องทราบเรื่องของคนแล้วก็เรื่องทางด้านกายภาพของประเทศก่อน ประเทศแทนซาเนียนั้นมีพื้นที่ เก้าแสนห้าหมื่น ตารางกิโลเมตร อันนี้ก็แยกกันนะครับว่าเป็นทั้งพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินแล้วก็พื้นที่ที่เป็นแผ่นน้ำแผ่นดินนี่ก็ประมาณเกือบเกือบจะเก้าแสนแผ่นน้ำเนี่ยนะฮะก็ประมาณสักเกือบจะ หกหมื่น ตารางกิโลเมตรครับเราก็เป็นประเทศที่มีฝั่งทะเลยาวจริงๆ ฝั่งทะเลเนี่ยนะครับยาวถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรทีเดียว ดังนั้นเนี่ยนะครับสหพันธ์สาธารณรัฐแทนซาเนียเนี่ยเป็นประเทศที่ผู้คนที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับด้านการประมงเนี่ยอยากจะไปปักหลักธุรกิจมากจริงๆ แล้วก็ถ้าจะพูดถึงกายภาพอีกครั้งนึงนะครับประเทศนี้ก็อยู่ทางฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกา ตรงชายฝั่งมหาสมุทรอินเดียนะครับ แล้วก็ผมเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วแล้วว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพมากเป็นเหมือนดูไบนะครับ ทำไมเหมือนดูไบครับเพราะว่าประเทศนี้จะเป็นหน้าด่านเป็นเกตเวย์ของสินค้าต่างๆที่กระจัดพัดพายในภาคพื้นทวีปทางแอฟริกาตะวันออกนี่แหละครับคือหมายความว่าใครก็ตามนะส่งสินค้าไปอย่างประเทศรวันดาอูกันดาประเทศบุรุนดีมาลาวีแซมเบียโมซัมบิกอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถจะส่งผ่านสหสาธารณรัฐแทนซาเนียนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาพูดถึง ประเทศใดประเทศหนึ่งที่ท่านจะไปทำมาค้าขายไปลงทุน ท่านก็ต้องทราบว่าไอ้ประเทศนั้นเนี่ยมีถนนหนทางเนี่ยไปยังประเทศใดบ้าง แล้วก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าสหสาธารณรัฐแทนซาเนียหรือว่าประเทศแทนซาเนียเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของชนชาติบนผืนแผ่นดินใหญ่ บนผืนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าเป็นแทนแกนยิกา แล้วก็ยังมีบนเกาะอีกครับพวกที่อยู่บนเกาะเนี่ยเราเรียกว่าเกาะแซนซิบาร์ แล้วก็ภายหลังที่มีการประกาศอิสรภาพจากประเทศอังกฤษนี่นะครับ ทั้งสองแห่งมารวมกันก็จึงกลายเป็นประเทศสหสาธารณรัฐแทนแกนยิกาและแซนซิบาร์ อันนั้นเนี่ยเป็นชื่อเดิมนะครับจนกระทั่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นสหสาธารณรัฐแทนซาเนียแล้วก็ใช้ชื่อนั้นต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ครับ ถ้าพูดถึงเมืองหลวงเนี่ยนะครับคนทั่วไปเนี่ยก็ยังเข้าใจแทนซาเนียผิดแม้แต่ผมเองนะครับเมื่อก่อนตอนนู้นก็ยังเข้าใจว่าเมืองหลวงของประเทศแทนซาเนียนั้นก็คือนครดาร์เอสซาลามแต่ไม่ใช่นะนครดาร์เอสซาลามเนี่ยเป็นเมืองหลวงเก่าครับปัจจุบันทุกวันนี้ได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงโดโดมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมจะไปติดต่อธุรกิจค้าขายติดต่อกับอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ราชการเนี่ยนะครับท่านก็ไม่ต้องนั่งรถไปไกลจนถึงกรุงโดโดมาแล้วครับ ก็มาที่ นครดาร์เอสซาลามเนี่ยได้อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมมาแล้วครับคือผมได้ผ่านทั้งสองเมืองไม่ว่าจะเป็นนครดาร์เอสซาลามแล้วก็กรุงแบบโดโดมาครับ เราก็คิดว่าที่กรุงโดโดมานั้นนะครับเราคงจะได้รับการต้อนรับขับสู้อย่างดีจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลนะ แต่พอไปแล้วนี่ครับโอ้โห กรุงโดโดมาซึ่งเป็นเมืองหลวงนี่นะครับเงียบเหงาราวกับป่าช้าเลยครับในขณะที่นครดาร์เอสซาลามซึ่งเป็นอดีตเมืองหลวงเนี่ยนะ กลับเป็นนครที่มีผู้คนกวักไขว่ไปมาทำธุรกิจค้าขายอะไรเนี่ยขึ้นหมดครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยหน่วยงานราชการ ก็ไม่ได้ย้ายตามไปอยู่เมืองหลวงนะยังอยู่ที่ นครดาร์เอสซาลามนี่แหละครับ รายได้หลักของประเทศสหสาธารณรัฐแทนซาเนียเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากภาคเกษตรนะครับ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมที่นี่เขาก็บอกว่าอุตสาหกรรมที่นี่เป็นอุตสาหกรรมเล็กๆแล้วพอเราได้กระโจนเข้าไปดูในประเทศนี้นะครับ ก็เป็นไปตามนั้นแหละครับอุตสาหกรรมในประเทศแทนซาเนียนั้น เล็กๆมากทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยสินค้าส่วนใหญ่ก็จึงต้องสั่งเข้ามาภาคอุตสาหกรรมเป็นภาคที่ มุ่งเน้นเฉพาะว่าผลิตออกมาแล้วเนี่ยนะขายบริโภคกันเฉพาะผู้คนภายในประเทศนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าจะส่งออกไปประเทศใกล้เคียงไปรวันดาไปบุรุนดีไปเคนยาไปคองโกอะไรพวกนี้นะครับยังไม่เพียงพอ อันนี้ก็เลยเป็นโอกาสของผู้คน ที่สนใจนะครับจะไปลงทุนตั้งโรงงานอุตสาหกรรมหรือสนใจที่จะค้าขายครับส่งสินค้าจากบ้านเราซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตเนี่ยนะครับส่งออกไปประเทศแบบแทนซาเนียเนี่ยนะครับก็สามารถจะไปกระจัดพัดภายในมากมายหลายประเทศได้ แล้วถ้าพูดถึงประชากรของแทนซาเนียเนี่ยผมเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้ววันนี้ขออนุญาตมาเรียนย้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีแค่สี่สิบสามล้านคนเท่านั้นเองเป็นชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเผ่า แล้วหนึ่งร้อยสามสิบเผ่านี้ก็มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมภาษาอะไรนี่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถามว่าตรงนี้เหมาะสมสำหรับทำอะไรครับ เหมาะสมสำหรับด้านการท่องเที่ยวไอ้ความที่เป็นประเทศกว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรแล้วความที่มีผู้คนชนเผ่าเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเผ่าเนี่ยแล้วแต่ละเผ่านี้ก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่มันแปลกแตกต่างกันไปเนี่ยนะ อันนี้ครับทำให้เราเนี่ยไม่เบื่อ โอ้พอมาจังหวัดนี้ก็เจอการเต้นรำแบบหนึ่งพอไปจังหวัดนี้ก็เจอภาษาอีกแบบการเต้นรำก็อีกแบบการแต่งกายก็อีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะฮะทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีอะไรซ้ำซากจำเจอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าพูดถึงประชากรของเผ่าที่ใหญ่ที่สุดนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นเผ่าคุซูมาแล้วก็พวกเผ่าคุซูมาเนี่ยนะมีประชากรถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าประเทศแทนซาเนียนี่ดีอย่างนึงครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างหลากหลาย ทางด้านเชื้อชาติถึงหนึ่งร้อยสามสิบเผ่าพันธุ์แต่ปรากฏว่าเท่าที่เราสดับตรับฟังข่าวความขัดแย้งต่างๆนี้ไม่มีนะครับ ท่านใดก็ตามครับที่จะไปติดต่อธุรกิจค้าขายไปลงทุนกับประเทศแทนซาเนีย ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำว่าท่านต้องศึกษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของประเทศนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้วัฒนธรรมเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้ง หรือบางทีไปติดต่อราชการเอ๊ะทำไมติดต่อไม่สำเร็จสักทีหนึ่งจนกระทั่ง มานั่งพิจารณาว่าอะไรนะที่ทำให้การเจรจาตาอวยกันนะมันไม่ประสบความสำเร็จ ก็มาจากความไม่เข้าใจวัฒนธรรมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศแทนซาเนียเนี่ยใครก็ตามครับจะไปติดต่อทำมาค้าขาย ผมก็อยากจะแนะนำให้ลองศึกษาดูนะครับวัฒนธรรมแล้วก็ศึกษาเสร็จแล้วก็ปรับตัวให้เรียบร้อยก่อนเดินทางไป อย่างการทักทายเนี่ยนะครับจับมือกันดีที่สุดครับเวลาจับมือกับพวกแอฟริกันเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งนี้นะพอจับเสร็จแล้วเนี่ยนะก็จับนานๆนานเท่าไหร่ยิ่งดีจับเสร็จแล้วก็บิดไปบิดมาหมุนไปหมุนมาอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็แสดงถึงความกระตือรือร้นและผูกสัมพันธ์กัน ในประเทศในทวีปแอฟริกาเนี่ยถ้าท่านเจอชายกับชายเดินทางเดินไปไหนมาไหนด้วยกันคลองคอกัน แบบคนไทยสมัยก่อนเนี่ยนะก็อย่าไปคิดว่าเขาเป็นเกย์นะครับอันนี้เป็นการสื่อสารกันธรรมดา แล้วถ้าเป็นหญิงกับหญิงเนี่ยนะครับเขาจะจับมือกันแล้วก็โค้งคำนับ เวลาท่านไปเจรจาตาอ้วยถ้าท่านเป็นนักเจรจาหญิงแล้วฝั่งโน้นผู้ต้อนรับท่านก็เป็นผู้หญิงท่านก็จับมือรู้จักโค้งคำนับอะไรหน่อยนี้ก็ได้นะครับแล้วการโค้งคำนับเนี่ยอยากจะเรียนเลยนะเหมาะสมสำหรับทุกสถานการณ์ทุกแห่งในโลกใบนี้ แล้วก็การนัดหมายที่ประชุมอยากจะ เรียนไว้ก่อนเลยนะครับว่าไปติดต่อค้าขาย กับประเทศแทนซาเนียเนี่ยให้จำไว้อย่างว่าเรื่องตรงเวลาเป็นสิ่งที่หายากพอสมควร แล้วก็บางทีต้องรอกันนานหลายชั่วโมงนะครับ แล้วก็ข้ออ้างนั้นก็เหมือนกับเราสมัยก่อนนะรถติดการจราจรติดขัดครับ พวกเราขนาดเป็นคณะใหญ่เป็นคณะท่านผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ เวลาไปเจรจาเนี่ยบางทีเนี่ยรอหนึ่งชั่วโมงรอสองชั่วโมงเวลาเจ้าภาพมาถึงเจ้าภาพพูดคำเดียวว่า sorry รถติดมาก traffic jam ไม่ดีการจราจรติดขัดเท่านั้นเองครับ เรื่องอาหารการกินที่แทนซาเนียนะครับหลายท่านที่จะเดินทางไปก็เป็นห่วงกันมากสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเข้าไปแล้วจะทานอาหารได้ไหม ผมก็เห็นว่าร้านอาหารของพวกแทนซาเนียเนี่ย ก็มีอยู่ตลอดรายทางที่เราเดินทางไปนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีร้านอาหารจีน ยกตัวอย่างเช่นร้านอาหารจีนไชน่าการ์เด้น ที่เราเข้าไปรับประทานนี่นะครับ ก็เห็นว่ามีลูกค้าเนี่ยมาจากเอเชียเนี่ยมากมายหลายคณะอยากจะเรียนว่าประเทศแทนซาเนียเนี่ย นักลงทุนชาวจีนเนี่ยเข้าไป ลงทุนกันเยอะมากนะครับดังนั้นพวกนี้ก็หาอาหารทาน ร้านอาหารจีนทานทุกวันก็คงจะเบื่อแล้วครับใครไปเปิดร้านอาหารไทยเนี่ยก็คงจะมีโอกาสมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าร้านอาหารไทยแบบจะไม่มีนะครับเดินทางไปแทนซาเนียครั้งนี้เนี่ยผมแล้วก็คณะมีโอกาสเข้าไป ทานอาหารไทยกันที่ไทยวิลเลจ ซึ่งเจ้าของเป็นคนไทย เจ้าของนี่จบจากคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ไปอยู่ประเทศแทนซาเนียเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า ปีซะอีกครับ แล้วก็พ่อคงพ่อครัวแม่ครัวอะไรที่นี่นะครับ ก็เป็นคนไทยทั้งหมดนะครับ เวลาคนไทยเข้าไปเนี่ยจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมาก คนไทยนี่เวลาไปอยู่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ เจอหน้ากันนี่จะอบอุ่นจริงๆนะ เวลาผมเดินทางไปยังประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านที่เคารพที่ดูรายการบ่อยๆคงจะทราบนะว่าผมและก็ทีมงานนั้นชอบเดินไปสำรวจตรวจตาตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตครับ เพราะการตรวจสำรวจตลาดเนี่ยมันทำให้เราทราบถึง รสนิยมในการบริโภค แล้วก็ ทราบถึงว่าสินค้าประเภทใดที่จะได้รับการต้อนรับ จากผู้บริโภคภายในประเทศนั้นๆผมอยากจะเรียนว่าประเทศแทนซาเนียเนี่ยนะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักผลไม้มากมายหลายอย่าง เพราะว่าประเทศนี้เนี่ยมีภูมิอากาศร้อนชื้น ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปตลาดสดของแทนซาเนียเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นพวกพืชผักผลไม้ต่างๆคล้ายๆกับบ้านเราเลยนะครับ พวกมะเขือเทศอะไรนี่มีแตงโมก็มีมะละกอก็มีมันเทศสับปะรดกล้วยหัวหอม ถั่วพริกส้มแล้วก็สินค้าเกษตรอีกมากมายหลายประเภทเนี่ยบ้านเรามีบ้านเขาก็มีแต่ส่วนใหญ่เวลาเขาขายกันเนี่ยนะ เขาจะจำหน่ายในรูปของผักผลไม้สด แล้วก็มีน้อยมากนะที่จะถูกนำไปแปรรูปคนที่นี่ยังแปรรูปไม่เป็นดังนั้นเนี่ยคนไทยของเราเนี่ยถ้าไปที่นั่นนะผมว่าทำอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารเนี่ยโอ้โหเป็นโอกาสอย่างมากจริงๆทีเดียวนะครับ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ผมเข้าไปดูนี่นะก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปพวกเม็ดธัญพืชพวกอาหารกระป๋องพวกคอนเฟลกอะไรพวกนี้นะสั่งเข้าทั้งนั้นแหละครับผลิตเองอะไรไม่เป็นเลยทั้งๆที่มันน่าจะผลิตได้นะแต่เขาก็ไม่ผลิตกันขาดองค์ความรู้ในด้านการผลิตด้านการถนอมอาหารด้านการแปรรูปอาหารเนี่ยยังมากจริงๆนะ เราจะเห็นการค้าขายรายทาง หลายแห่งก็เหมือนกับการค้าขายในทวีปแอฟริกาโดยทั่วไป เขาจะเอาของเนี่ยไปแขวนไว้ตามต้นไม้ต่างๆตอนที่ผมไปประเทศบูกินาฟาโซ ห้างสรรพสินค้าเขาก็คือบรรดาต้นไม้นะเอากระเป๋าไปแขวน เอารองเท้าไปแขวนเอาเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่จะขายเนี่ยไปแขวนนะประเทศแทนซาเนียก็เหมือนกันนะครับ บางทีก็แขวนบางครั้งก็วางกับพื้นเวลาเอาสินค้าตัวเองวางกับพื้นเนี่ยนะไม่มีอะไรรองเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับประเทศแทนซาเนียนั้นเป็นประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยว ที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูงมากสูงถึงร้อยละสามสิบต่อปี แล้วก็เป็นประเทศที่มี อุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลก ท่านผู้ชมคงจะเคยได้ยินนะครับว่าอุทยานแห่งชาติเซเลงเกติ แล้วก็มียอดเขาที่สูงเป็นอันดับหนึ่งของทวีปแอฟริกา ก็คือยอดเขาคิลิมันจาโร แล้วก็ยอดเขาที่นี่นะครับงดงามมากนะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยจากทั่วโลกทีเดียว พื้นที่หนึ่งในเจ็ดของประเทศแทนซาเนียเนี่ยนะครับถูกปกคลุมด้วยอุทยานแห่งชาติ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งสันทนาการต่างๆนานาเนี่ยมากกว่า ยี่สิบเจ็ด แห่ง มีทัศนียภาพงดงามมากนะครับ เวลาเราเดินทางไปเนี่ยจะเจอสัตว์ป่ามากมายหลายประเภทนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทยานแห่งชาติที่อยู่ทางตอนใต้นะครับท่านทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินผ่านหูไปบ้างแล้วครับอุทยานแห่งชาติมิคูเมะ ที่นี่ครับมีสิงโตเยอะมากพอสมควรแล้วนอกจากสิงโตแล้วเนี่ยนะครับท่านยังจะได้เจอสัตว์ป่านานาชนิดยีราฟก็มีม้าลายก็มีควายป่าอิมพาลาช้างป่าแอฟริกันฮิปโปโปเตมัสนกมากมายหลากหลายสีสันเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาในการเดินทางไปดูสัตว์เนี่ยนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่า เป็นสิ่งที่ เด่นมากของ การท่องเที่ยวของแทนซาเนีย ก็คือนิสัยไมตรีของคนแทนซาเนียเอง ที่ยิ้มตลอดเวลาครับ เราว่าเราเนี่ยมียิ้มสยามแล้ว แต่ไปเจอคนแทนซาเนียเนี่ยยิ้มตัวดำฟันขาวเชียวครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกชาติทุกภาษาเป็นอย่างดีครับ รายได้สำคัญ ของประเทศแทนซาเนียเนี่ยก็มาจากการท่องเที่ยวนะ ตอนนี้รัฐบาลแทนซาเนียก็ตระหนักเรื่องนี้แล้วครับ ก็จึงพยายามหาสตางค์มาครับแล้วก็พัฒนาพวกสาธารณูปโภคต่างๆพวกอาคารบ้านพักนี่ก็มีการปรับปรุงกันมโหฬารพอสมควร แล้วก็มีการปรับปรุงด้านอาหารการกินนะครับเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ไปท่องเที่ยวแล้วเนี่ยไม่มีอะไรจะรับทานนะครับ แต่ว่าองค์ความรู้ต่างๆของคนแทนซาเนียเนี่ยมีไม่พอ ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนโดยสรุปว่าง่ายที่สุดในการไปลงทุนในประเทศแทนซาเนียเนี่ยก็คือตั้งทีมทำบริษัทให้มั่นคงแล้วเข้าไปพัฒนาทรัพยากรการท่องเที่ยวโรงแรมมากมายหลายแห่งต้องการคนบริหารสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งต้องการนักบริหารมืออาชีพ เขาก็รู้จักเราในแง่ของประเทศที่ประสบความสำเร็จในกิจการด้านการท่องเที่ยว ดังนั้นเนี่ยแบรนด์เนมของคนไทยเนี่ย มีความสามารถทางด้านการบริหารการจัดการด้านการท่องเที่ยวแปะหน้าผากอยู่แทบทุกคน ไปต่างประเทศ ถ้าเราบอกเราเก่งทางด้านนี้เขาก็พร้อม ที่จะรับเราเข้าทำงานหรือว่าเข้าไปประมูลเข้าไปบริหารอะไรต่างๆนานา ท่านผู้ชมครับ ทีมงานเปิดเลนส์สองโลกแล้วก็ผมนิติภูมินั้นรับใช้มาจนถึงวาระสุดท้ายแล้วครับคำว่าวาระสุดท้ายนี่ไม่ไหนไม่ให้ความผมจะเลิกทำนะแต่หมายความว่าวาระสุดท้ายของค่ำคืนนี้ราตรีนี้ครับ ผมจะขออนุญาตกล่าวคำว่านิทาราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับลาไปแล้วนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ